หนังสือภาพ เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทย แบ่งตามลักษณะการทำให้เกิดเสียง ได้เป็นสี่ประเภท คือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า หนูน้อยเรียนรู้เครื่องดนตรีไทย เครื่องดีด ซึง กระจับปี่ จะเข้ พิณอีสาน เครื่องสี ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย สะล้อ เครื่องตี ระนาดเอก ฆ้องวงเล็ก ตะโพน ฉิ่ง เครื่องเป่า ขลุ่ยเพียงออ ปี่มอญ แคน ปี่ช้าวา ขอบคุณค่ะ